สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเรือนไทยพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ขนาด 1 ไร่เลยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมกับบ้านพักเรือนไทยสวยๆนะคะ ท่านใดชื่นชอบแนวนี้นะคะ เป็นบ้านไม้เรือนไทยนะคะ แปลงนี้ค่ะราคา 3,300,000 บาทนะคะ บ้านเรือนไทยไม้เบญจพรรณใต้ถุนสูง ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์ บรรยากาศที่เงียบสงบ ร่มรื่น รั้วรอบขอบชิด พร้อมกับมองเห็นวิวภูเขา เขาค้อ ทับเบิก ทุ่งนาค่ะ บ้านแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ส่วนตัวบ้านนั้นมี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงรับแขก 1 ครัวไทยค่ะ ซึ่งแยกจากตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้ 2 คัน และมีห้องสำหรับการเก็บอุปกรณ์ด้านการเกษตรด้วยนะคะ พร้อมแถมแอร์ 1 เครื่อง ปั๊มน้ำ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านให้ทุกอย่างเลยค่ะ พร้อมย้ายเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีแบบนี้ท่านใดสนใจซื้อไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ คุ้มมากค่ะทุกท่าน 3,300,000 บาท บ้านสวยๆ พร้อมทำเลดีๆ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ อยู่ใกล้ถนนหลวงเส้นน้ำหนาวหล่มสักนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ใกล้เซเว่น ตลาด ร้านค้า และร้านอาหารในรัศมี 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดถูกใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป คุยนัดหมายเข้าชมแปลงจริงจากผู้ขายโดยตรงค่ะ และสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรเข้าไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ